อาร์มี่เขาด้วยเราเป็นไงบ้างกับ
โอ้ย
ความ
รู้สึก อย่างที่บอกนะครับเป็นเกียรติสุดๆ
อื
เพราะว่าผม
ม
จริงๆผมรู้จักโจ แล้วก็โจเป็นคนที่แบบว่าก็ จะ
จัดงานอะไร
รับผิดชอบ
อ่า
จัดงานนี้แล้วก็ตอนแรกผมก็แค่แบบอยากจะช่วย อยากจะไป
อ่า
งานที่วันที่ 29 ใช่ไหมครับ แต่พอแบบเราไปคุยไปคุยมา
อืม
ก็มี press conference ด้วย แล้วก็ผมก็ อยากจะช่วยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าโอเค
อืม
ผมสามารถแบบพูดได้ เต็มปากเต็มใจว่าแบบมาที่นี่เพื่อช่วยให้โปรเจกต์นี้มัน
อ่า
เกิดประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับวง BTS ในความจำความรู้สึกของเราเป็นไงครับ
อะไรนะครับ
สำหรับความรู้สึกต่อวง BTS
แต่ว่าโอ้ คือ เขาเหมือน oh my gosh เหมือนไอดอลผมเลยอะ
อ่าไอ้เรื่อง
คือที่ผมลืมพูดไปด้วยก็คือ วง BTS เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนครีเอทีฟในไทย
อ่า
ทั่วโลก นักแสดง ศิลปิน นักร้องต่างๆ เขาเป็น inspiration แล้วก็เป็นตัวอย่างที่แบบว่ายิ่งใหญ่ ทำให้เราทุกคนแบบว่า ถ้าเราทุ่มเท กับสิ่งที่เรารัก ถ้าเราตั้งใจฝึกทุกๆวันอ่ะ
อืม
เราสามารถทำ the unachievable ได้ เราสามารถไปได้ไกลมากๆนะครับ
อ่า
นั่นคือสิ่งที่แบบว่า
แสดง
BTS มันมีความหมายให้กับหลาย ๆ คนมากให้กับผมด้วย
เขาก็เป็นส่วนในแรงบันดาลใจให้ลุคด้วยเหมือนกันในการทำงาน
ใช่ครับ เพราะว่าคืออย่างที่บอกด้วย soft power ของ BTS มันทำให้แบบว่า โอ้โห ทั่วเอเชีย ทั่วโลกรู้จักกับ แบบวง BTS แล้วก็ประเทศ เกาหลีใต้ด้วย แล้วก็ผมก็ เฮ้ย ถ้าผมฝึก ผมอาจจะแบบไปได้ไกลมาก ใช่ครับ
พอนิสซานของ BTS จะมาจัดที่ใดที่เมืองไทยครั้งเนี้ยลุคมีความตื่นเต้นไหมที่อยากจะมาเห็นอยากจะมาดูอะไรในงานนี้
อ๋อก็ คืออย่างแรกก็คืออยากดู VR concert
อ่าฮะ
อยากให้ทุกคนมาดู VR concert เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ เป็นค่อนข้างใหม่ เป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ทุกคนที่ได้แบบเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ใส่แว่นอันนั้นก็คือโอ้โห
อืม
จะไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเห็นเขาจริง
เหมือนได้
ๆ อยู่กับเขาจริง ๆ ใกล้ชิดกับเขาจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นกับการที่จะไปทำอันนั้นด้วย แล้วก็ให้เพื่อนเพื่อนรอบข้างทุกคนในที่สามารถไปได้ที่เป็น BTS Army หรือว่าที่แบบว่าพอจะได้ยินอะไรบ้างเกี่ยวกับ BTS แต่ว่ายังไม่แบบเป็นแฟนคลับขนาดนั้นก็อยากจะเข้าไปชมด้วยครับ
เราเองไปดู พอของแฟนได้ไหมคะ
ใช่ก็วันที่ 29 เดี๋ยวผมจะเป็นอาจจะเป็นรอบแบบรอบแรก ๆ เลยที่ได้ไปดูอะไรเงี้ย
จะได้ดู
ฝากงานนี้กันก่อนเลย
ครับผม
ฝากงานนี้กันก่อนเลย
อะไรนะครับ
ฝากชวนมางานนี้ฮะ
โอเค ก็ฝาก exhibition ของเราด้วยนะครับ B Starverse Exhibition VR Concert นะครับ มันเป็นอะไรที่ถ้าเข้าไปดูก็จะรู้สึกว่าเอ้ย เราใกล้ชิดกับ BTS ได้ในขณะที่เขาไม่อยู่เขาก็ไปในประเทศของเขา
ใช่
แล้วก็จะได้แบบรู้สึก อุ่นใจคลายความคิดถึงที่เราอาจจะมีให้กับเขาที่ไปอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจอุ่นใจแล้วก็ have a great time, it's gonna be a great time นะครับ
ลุคเองปีนี้มีงานอะไรผลงานอะไรเราได้ติดตามกันบ้างฮะสำหรับตัวลุคเอง
ตอนนี้ของเรื่องละครยังไม่แน่ใจอะครับแต่ว่ามี
อ่า
MV ที่เพิ่งถ่ายไป ที่จะเป็นแบบแนวใหม่แปลกใหม่ด้วยที่แบบว่าเป็นแนวตั้ง
แนวตั้งอ๋อมีแนวตั้ง
ห้าเรื่อง
อ่าฮะ
1 นาทีต่อเรื่องใช่ครับเป็นเพลงห้าเพลงเพลงเศร้าหมดเลยนะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามดูใน
อ่าฮะ อ่าฮะ
IG ลุคนะครับ
ศิลปินอะศิลปินของเป็นเพลงของใครอะลูก
GMM ครับ GMM Grammy
อ๋อแต่ยังบอกไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อยังหมอนะเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างที่แบบว่าเป็น
แนวตั้งเหรอ MV แนวตั้งเหรอ
แนวตั้งอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่แนวตั้งเพื่อที่จะลงในTikTok หรือReel ให้มันแบบไปไวรัลง่ายขึ้น
อ่าฮะ
แต่การทำงานแบบนี้มันยากนะเพราะว่าด้วยมุมกล้องอะไรหลายๆอย่างเนาะการทำ
ประมาณนี้ ตอนแรกคิดว่าจะยากแต่พอแบบพอไปถ่ายในวันนั้นก็ไม่ได้รู้สึกยากมาก
อืม
แล้วก็เราก็มีเล่นกับปันปันด้วยปันปัน
อ่า
ก็เก่งมากเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ เป็นเพลงใหม่หรือเพลงเก่าที่จะเพลงใหม่เพลงใหม่เลยเหรอเพลงใหม่
เพลงใหม่ ใช่เพลงใหม่ สั้นมาก
โอ้
สั้น1 นาทีนะ
เออเพลงแค่หนึ่งนาทีเพลงหนึ่งหนึ่งนาที
เพิ่งนั้นเป็นอาจจะเป็น experiment
อ่า
ว่าในอนาคตเราก็จะทำแบบ PR promotion แบบว่าอาจจะทำเพลงแบบเต็มเพลง แต่ว่าโปรโมทแค่แบบว่า1 นาที
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเออ
มันเป็นเพลงของใครหรือว่าเป็นเพลงของเรา
GMM Grammy เพลงของ GMM ที่เราแสดงใน MV นั้นนะครับ
ก็คือหลากหลายศิลปินของ GMM Grammy
ครับครับ
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ไหมคะ
อะไรนะครับ
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์สำหรับลูก
ใช่เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ ก็เคยเล่นเล่น MV มาก่อนเนาะแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบว่าต้อง เก็บความรู้สึกหลาย ๆ อย่างภายใน1 นาที
อ่า
มีบางเรื่องที่แบบว่าเป็น one shot ยาว ๆ ที่แบบว่าต้องเล่นแบบครบรสภายในแบบ ระยะเวลาสั้น
อืม
ก็น่าสนใจ ครับผม
แล้วอย่างช่วงนี้เรายังฟิตหุ่นหนักยัง อยู่ไหมเรื่อยๆเนาะ
คือเอาง่ายๆ คืออยาก ทุกคนสามารถฟิตหุ่นได้เรื่อยๆ นะครับรวมถึงผมด้วย ผมก็ต้องแบบว่าเข้ายิมบ่อย หรือไม่ก็เล่นเล่นกีฬาทุกทุกกีฬาที่ชอบเพื่อที่จะทำให้แบบเราฟิต จริงๆเป้าหมายก็คืออยากจะแบบ ฟิตฟิตมากๆอยากให้แบบ
อันนี้นี่ยังไม่พออีกเหรอ
มากไม่อีกเหรอ
มีแบบซิกแพคมีแบบว่า <laughs> ที่แบบว่าสามารถถอดเสื้อแล้วก็แบบทุกคนแบบวูอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ทุกวันนี้น้องๆใน GMM เขาก็แอบหวั่นในหุ่นของเธออยู่แล้วนะ
ดู อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเขาก็ exaggerate
หลายคนก็ดู หลายคนก็ดูเราเป็นไอดอลอยู่นะใน GMMTV เนี่ย
เอ่อ
เราก็เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆหลายคนอยู่นะหุ่นเราเนี่ย
เอ้ยดีมากดีมาก
อ่า
ก็ยินดีที่ได้
มีไหมครับแบบมีน้องๆมาแบบปรึกษามีอะไรอย่างนี้บ้างไหม
เออมาปรึกษาอะไรเงี้ย
มีจริงๆมีเยอะมากคนแบบว่าถามว่าเฮ้ยแบบอยากจะลดน้ำหนักจังแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำแบบว่าโอเคมันอยู่ที่การกินมากกว่า คือเราสามารถผอมได้ โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายหนักด้วยมันอยู่ที่การแบบกินถ้าแบบ ลอง intermittent fasting ลองแบบกินน้อยลงแต่ว่าอาจจะแบบรวมทีเดียวแบบช่วง4โมงเย็นก็จะกินแบบ แคลอรี่ทั้งหมดในวันนั้นเราก็จะแบบกินอะไรก็ได้แต่ว่าห้ามแบบห้ามใจสุดๆให้แบบไม่ได้กิน ตั้งแต่เช้าจนถึง4โมงเย็นอาจจะเป็นวิธีหนึ่งหรือ กินเล็กน้อยตลอดวันได้แต่มัน ไม่ควรกินแป้งเยอะไม่ควรกินแบบน้ำตาลเยอะอะไรอย่างนี้ครับแบบลองกินโปรตีนสลัดบ้างครับ
ก็แชร์เคล็ดลับพวกนี้ให้น้องๆไป
ใช่ครับใช่
ของเราถือว่าเป็นคนข้างเสพติดการออกกำลังกายเสพติดเรื่องหุ่นอะไรอย่างนี้ไหมหลายๆคนบอกเป็น
ฮะเอาสิบเลย
ก็ มันมีบางวันที่รู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็วัน <laughs> ที่รู้สึก โอ้ย
อ่า
<laughs> ทำห้ามใจตัวเองไม่ได้ต้องกินเพราะว่าชอบครับ
อ่า อ่า แต่ก็พยายามดูแลตัวเองไว้ตลอดเวลา
ใช่ใช่
จริงๆโปรเจกต์
รวมถึงผิวหน้าด้วยทุกอย่างด้วย
อ่าอืม ช่วง หลายๆปีที่อยู่ในเมืองไทยสำหรับลูกเป็นไงบ้างการทำงานที่นี่
สุดยอด
อืม
ไม่ คือรักประเทศ มาก
เออแล้วประเทศ
รักกับการทำงานที่นี่รักกับการอยู่ที่นี่ก็ซื้อบ้านที่บางนาแล้วอะไรเงี้ยใช่
เอออย่างนั้นก็การ ได้ซื้อบ้านแล้วอะไรเงี้ย
ซื้อบ้านแล้วเรียบร้อยผมก็
อืม
เดี๋ยวอีกสัก เร็วๆนี้เดี๋ยวก็ apply สมัคร permanent resident นู่นนี่นั่นครับ
อ๋อ คือเราจะไปเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนไทยเลย
ถ้าเป็นไปได้นะมันก็จะช่วยหลายๆอย่างในการทำงานทำธุรกิจ
อ่า
เรื่องวีซ่าก็ไม่ต้องแบบอะไรกังวลอะไรมากนะครับ
ต่อย ต่ออยู่อ่า
ใช่
จริงๆเราเริ่มได้คุยกับใครบ้างหรือยังฮะเรื่องการที่อยากจะเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนไทยอะไรเงี้ย
ก็คือมันตอนนี้กฎหมายมันเป็นแบบว่า เหมือนประเทศไทย ยังไม่อนุญาตให้เปลี่ยนใช่ไหมให้แบบถือสองชาติเสือเออ
อ่าฮะอาคือ สองสัญชาติได้
เหรอเอาเปลี่ยนเมืองไทยได้เหรอ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็อยากจะได้แบบนั้น
อืม
ใช่ในกรณี ครับผม อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ย โอเคครับเรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
มองกล้องก่อนนะลูกมองกล้องจากด้านนี้ไปทางนั้นก็ได้ครับ
โอเคครับ